วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่อง The GRUE Menu ถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hitztheme Channel นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งในเรื่องของการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับช่วงนี้ก็คงอยู่กันยาวๆนะครับในเรื่องของ Extension นะครับหรือว่าส่วนเสริมสำหรับ Joomla กันนะครับเพราะจริงๆแล้วตัว Extension เนี่ยมีอีกหลายตัวเลยนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ลองนำไปใช้กัน วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมใช้มาโดยตลอดนะครับและคิดว่าคงเป็น Extension หลักให้กับเพื่อนๆได้นะครับซึ่งจะเป็นใน Extension ที่เกี่ยวกับเรื่องของเมนูนะครับนั่นก็คือ Extension ที่ชื่อว่า The GRUE Menu นะครับถามว่าทำไมผมถึงใช้ตัวนี้เป็นตัวหลัก ต้องบอกก่อนว่าการใช้ Extension น่ะหลายๆคนเนี่ยอาจจะโฟกัสในเรื่องของฟังก์ชันในเรื่องของ ลูกเล่นของ Extension นั้นๆนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการใช้งานร่วมกับ Extension อื่นๆเนี่ยมันมีผลในเรื่องของ error ต่างๆที่ตามมาด้วยนะครับเพราะนั้น The GRUE Menu เนี่ย ต้องเรียกว่าเป็น Extension ในด้านของเมนูที่ใช้ร่วมกับ Extension อื่นๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยเกิดปัญหานะครับแล้วก็มีรูปแบบที่ใช้งานง่ายนะครับมีการปรับรายละเอียดค่อนข้างจะหลากหลายนะครับรวมถึงในเรื่องของการรองรับ responsive เมนูด้วยนะครับโอเคครับถ้าไม่ให้เสียเวลาเราไปชมกันเลยครับผม โอเคครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ extension อีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็น extension หลักของผมเลยก็ว่าได้ในเรื่องของการใช้เมนูนะครับตัว extension ในวันนี้นะครับมีชื่อว่า The GRUE Menu นะครับเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ด้านล่างของ description เอาไว้ให้นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่เว็บไซต์นะครับ thegrue.org นะครับก็เข้ามาที่เว็บไซต์ thegrue.org ตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็มาที่ Joomla แล้วก็ Joomla Extension นะครับ จากนั้นมาที่ responsive menu ตัวนี้นะครับก็คลิกที่ดาวน์โหลดในเรื่องของ The GRUE Menu ได้เลยนะครับก็คลิกดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการเซฟลงไปใน ที่เพื่อนๆเก็บ extension นะครับโอเคผมเก็บที่เมนูThe GRUE Menu โอเคผมมีการเซฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการติดตั้งได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าในส่วนของตัว demo นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาสู่หลังบ้านของตัว Joomla แล้วเนี่ยนะครับก็ให้เพื่อนๆไปที่ extension นะครับ manage install นะครับจากนั้นก็ browse ไปยังไฟล์ที่เราทำการเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ เป็น extension นะครับแล้วก็ module เมนู คลิกผิดซะแล้ว เมนูนะครับแล้วก็เป็น the GRUE Menu ตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกได้เลยนะครับก็ติดตั้งเรียบร้อยง่ายๆนะครับไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรสำหรับเจ้า the GRUE Menu ตัวนี้นะครับจากนั้นก็ไปที่ในส่วนของ extension นะครับเลือกที่ module นะครับ โอเคก็ลองหานะครับ the GRUE Menu ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ลง extension ก็จะหาง่ายหน่อยนะครับมี the GRUE Menu อยู่ตรงนี้ก็ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ในเรื่องของตรง Module นะครับ title เราต้องการโชว์ชื่อไหมนะครับเราก็ถ้าต้องการโชว์เราก็เปิดเป็นโชว์ไว้ แต่ว่าถ้าไม่ต้องการเราก็เป็น hide ไปนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นเมนูเนี่ยผมก็จะปิดในเรื่องของชื่อเอาไว้นะครับ จากนั้น position เนี่ยก็หาตำแหน่งนะครับที่เราต้องการในส่วนของตัวที่เป็นเมนูนะครับ แต่โดยหลักแล้วเนี่ยต้องนึกภาพว่า The GRUE Menu เนี่ยมันเป็นเมนูที่แสดงแนวนอนนะครับดังนั้นตำแหน่งเขาก็ต้องมีพื้นที่กว้างนะครับในการแสดงเมนูแบบนี้นะครับโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราหาตำแหน่งของเมนูก่อนนะครับ อาจจะเป็นตัวนี้ navigation position 1 นะครับ จากนั้นก็เปิดใช้งานนะครับ ก็เป็น public ซะนะครับ ต่อมาในส่วนที่ 2 คือในเรื่องของเมนู assessment ตัวเมนูเราต้องแสดงทุกหน้าอยู่แล้วนะครับ ก็เป็น all page ไปนะครับ โอเค ทีนี้เมื่อเรากำหนดเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของ option กันบ้างนะครับ จริงๆในเรื่องของตรง option เนี่ยก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะหลากหลายอยู่เหมือนกัน แต่สิ่งแรกที่เราต้องดูเลยคือเรื่องของการ select เมนูตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเราต้องเลือกก่อนว่าเราต้องการที่จะใช้เมนูตัวนี้เนี่ย the GRUE Menu เนี่ยก็กับเมนูตัวไหนของเรานะครับ สมมุติว่าเป็นตัว main menu เราก็เลือกที่ main menu แบบนี้ หรือว่าถ้าเป็นในเรื่องไทยเมนูเราก็เลือกที่ไทยเมนูแบบนี้นะครับ ถ้ากรณีเป็น 2 ภาษาเราก็ต้องทำตัวนี้ให้เป็น 2 อันนะครับ แล้วก็กำหนดในเรื่องของ language ตรงนี้ด้วยนะครับทีนี้ผมก็อาจจะใช้เป็น main menu ก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้ส่วนที่ 2 คือ jQuery ก็คือเป็นการใช้ jQuery ในการรันหรือเปล่า ถ้าเกิดเพื่อนๆทดสอบเบื้องต้นเนี่ย disable ไปก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่สามารถใช้งานได้ค่อยมาเปิดในส่วนนี้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยก็คือเป็น disable ตามปกติไปนะครับ Touch Whip เนี่ยคือหมายความว่าตัวเมนูเนี่ยสามารถที่จะกำหนดในเรื่องของการใช้สไลด์จากมือถือไหมนะครับก็เป็น enable ไปก็ได้นะครับในส่วนนี้ หรือว่าใครจะไม่ชอบก็เป็น disable ไปนะครับ ง่ายๆนะครับอ่านเรา disable ก็ได้นะครับ แต่จะบอกว่าจากที่ใช้มาเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเกิดเป็น touch with เนี่ยก็คือโอกาสที่มันจะสไลด์ออกมาบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าเวลาเรา scroll เนี่ยนิ้วเราจะไปโดนในเรื่องของหน้าจออยู่แล้วนั้น โอกาสที่ตัวเมนูมันจะโผล่ออกมาเร็วขึ้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับเพราะนั้นถ้าให้ดีก็ปิดไปก็ได้ใช้วิธีกดจากปุ่มเอานะครับ Fix เมนูไหมหมายความว่าเราต้องการให้เมนูเนี้ยเวลาเราเลื่อนหน้าจอลงมาเนี่ยมัน scroll ตามเราไหมนะครับ ถ้าเกิดต้องการให้ scroll เราก็ตอบเป็น yes ไปแต่ว่าถ้าเกิดต้องการให้มันอยู่กับที่เนี่ยก็ให้เป็น no ไปนะครับ Mobile Menu ก็เป็น enable แน่นอนอยู่แล้วนะครับ Menu Direction ก็เป็นการจัดเรียงปกตินะครับ เราเลือกเป็น top to bottom ตามปกติเลยนะครับ Start level นี่ก็คือเริ่มตั้งแต่ level 1 นะครับ End level คือทุกอันที่มีอยู่ในเมนูอยู่แล้วเราก็เลือกเป็น all ไปนะครับ ทีนี้ต่อมาจะเป็นในเรื่องของเมนู font size นะครับ เรื่องของ background เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาปรับอีกทีหนึ่งจากที่เราดูผลที่หน้าเว็บไซต์ก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการเซฟนะครับผมเซฟตัวเมนูตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ไปที่หน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมี ตรงในเรื่องของเมนูเกิดขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้มันจะมีในเรื่องของ ตัว Error ของตัวเมนูเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นทุกคนนะครับ เพราะว่าตรงนี้เมนูที่ผมสร้างบางอันเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์นะครับ อาจจะมีเกิด Error ตรงนี้ได้ ก็สำหรับเพื่อนๆ ถ้าลองไปติดตั้งแล้วลองดูว่ามันมีปัญหาในเรื่องของ Error ตรงนี้ไหมนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าเห็นไหมครับรูปแบบของเมนูเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นในกรณีตรงเมนู font size เนี่ยนะครับ ก็ให้เราปรับขนาดของ font size ได้ สมมติว่าผมต้องการให้มันใหญ่ สมมติผมใส่สัก20 พิกเซลอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ลอง refresh ดู เห็นไหมครับ ตัวเมนูมันก็จะมีขนาดฟอนต์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมาจะเป็นเรื่องของเมนู background ก็คือเป็นในเรื่องของสีพื้นหลังตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการให้เป็นสีอื่นๆเราก็คลิกนะครับ แล้วก็ทำการเลือกสีได้เลยนะครับ สมมติว่าเป็นสีนี้ แล้วก็เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเซฟ นะครับ โอเค เราก็ลอง refresh ดูเห็นไหมครับ ตัวเมนูมันก็จะเปลี่ยนสีให้เราแล้วนะครับ จากนั้นมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวสีตัวลิงก์เมนูนะครับ ก็คือสีตรงที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นสีของเมนูที่ยังไม่ได้ถูกไฮไลท์นะครับ ก็จะเป็นสีตัวนี้อยู่นะครับ เราก็เปลี่ยนสีได้ เช่นเราต้องการเป็นสีขาวนะครับ ก็เป็น FF ก็ได้ พิมพ์ลงไปเลยก็ได้นะครับ แบบนี้ โอเค แบบนี้นะครับ แล้วทำการเซฟ เราลอง refresh ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวอักษรมันก็จะขาวขึ้นนะครับ ทีนี้ต่อมานะก็จะเป็นในเรื่องของ sub menu font size ก็คือในเรื่องของตัวฟอนต์ตรงนี้นะครับ ที่มีอยู่ภายใต้เมนูหลักนะครับ ก็กำหนดเป็นสมมุติว่าเรากำหนดเป็น16 ก็ได้นะครับ 16 นะครับ แล้วก็ทำการเซฟ จากนั้นไปลอง refresh ดูนะครับ เห็นไหมฟอนต์ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับในส่วนนี้ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของสี background นะครับ ก็คือสีของเวลาเราเอาเมาส์เนี่ยมาวางแล้วสีพื้นล่างพื้นหลังของเขาเนี่ยต้องการให้เป็นสีไหนนะครับ สมมติว่าเราต้องการให้สีพื้นหลังของเขาเนี่ย sub menu เนี่ยเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับ สมมติเราก็ใส่เป็น FF ไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว sub menu link เนี่ยสมมติเราต้องการให้เป็นสีดำเป็น00เลยก็ได้นะครับ แบบนี้เราทำการเซฟนะครับ จากนั้น refresh ดูนะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นสีขาวแล้วก็เป็นตัวอักษรสีดำแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้ hover นะครับในส่วนของ hover ตัวนี้นะครับก็คือสีที่เวลาเราเอาเมาส์ไปวางนะครับเราก็สามารถปรับได้เหมือนกัน สมมติว่าผมต้องการเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับโอเค อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ฟอนต์เป็นสีขาวแบบนี้เราก็ทำการเซฟนะครับ โอเค แล้วลอง refresh ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้สีน้ำเงินเป็น hover ทุกอันที่เวลาเราเอาเมาส์ไปวางแล้วนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็น มุมโค้งนะครับ มุมโค้งของตัวเมนู ซึ่งจริงๆอันเนี้ยผมลองแล้วเนี่ยบางทีมันไม่โอเคนะ ส่วนมากผมจะเลือกเป็น0พิกเซลไปนะครับ เพราะว่าเวลาเราวางจริงๆอ่ะบางทีเราไม่เห็นมุมโค้งตรงนี้หรอกนะครับ เพราะว่าบางทีมันไม่เท่ากันอ่ะ จากที่ผมลองผมเลยใช้วิธีปิดไปดีกว่านะครับ ต่อมาในเรื่องของ Google Font นะครับ ก็หมายความว่าเราสามารถใส่ชื่อของ Google Font ที่เป็นไทยเนี่ยลงไปในนี้ได้เลย สมมุติว่าตรงนี้ผมจะใส่เป็นคณิตนะครับ คณิตอย่างนี้นะครับทำการเซฟ จากนั้นมา refresh ดูนะครับ เห็นไหมครับฟอนต์มันก็จะเปลี่ยนเป็นคานิตให้เราง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องไปใส่โค้ดอะไรเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ Screen Max Width ก็หมายความว่าขนาดเท่าไหร่ที่จะทำให้ ตัวมือถือเนี่ยเปลี่ยนจาก PC เนี่ยมาเป็นปุ่ม mobile นะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยเขาให้มา 720 แต่ว่าจริงๆเนี่ยเราอาจจะตั้งให้มันสูงกว่านี้หน่อย อาจจะเป็นสัก เป็น 1024 ก็ได้นะครับ 1024 แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเซฟนะครับ พอเรา refresh ปุ๊บโอเค ในหน้าจอขนาดที่มันเป็น 1920 เนี่ย มันยังตามปกติ แต่ถ้าว่าเราใช้ inspect นะครับ สมมุติว่าให้มันเล็กลงมานะครับ เล็กลงมามาเรื่อยๆปุ๊บเห็นไหมครับ ตัวเมนูตรงนี้มันหายไปแล้ว แต่ว่าเรามีปุ่มอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ จริงๆ ปุ่มตรงนี้เนี่ย ในโค้ดของทาง GRUE Menu เนี่ยมันทำ ใช้ตำแหน่งเดียวกันกับในส่วนของ background นะครับ ก็คือใช้พื้นหลัง background ที่เราเป็นสีขาวมันก็เลยโชว์เป็นสีขาวตามแบบนี้นะครับ จริงๆเนี่ยมันจะมีวิธีแก้ในการเขียนแยกโค้ดให้ แต่ว่าเบื้องต้นน่ะแนะนำเป็นการแนะนำตัว extension ไปก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆก็ลองเลือกใช้ดูแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยเพื่อนๆก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น 000 แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนนี้เป็น FFF แทนแบบนี้นะครับ หรือให้สีเดียวกับพื้นในส่วนของตรงแถบเมนูด้านบนแบบนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้ แบบนี้นะครับเราลอง refresh ดู save ก่อนนะครับ แล้วก็ refresh ใหม่ เห็นไหมครับ ปุ่มมันก็จะเป็นสีแดงแล้วนะครับ แต่ว่าเวลาเราใช้ในส่วนของตรงที่เป็น PC เนี่ย background มันก็จะเป็นแดงตามไปด้วยนะครับ มันให้ match กันนะพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้พอเราปรับขนาดลงมาเล็กลงมาเนี่ย ปุ่มมันก็จะถูกเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ เมื่อเราคลิกปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น scroll ด้านข้างออกมานะครับ หรือว่าถ้าเราดูแบบผ่าน mobile นะครับเป็นแบบ mobile นะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ ตัวปุ่ม ปุ่มหายไปไหน เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าปุ่มเนี่ยมันหายไปนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมยังไม่ได้เซตในเรื่องของตรง template กับตัว mobile นะแต่ว่าให้ดูคร่าวๆว่าเวลามันอยู่ใน mobile เนี่ยจริงๆมันจะมีปุ่มแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เราสามารถคลิกเพื่อให้เกิดเป็น scroll มาได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้แก้ในส่วนของเรื่องของเมนูนะครับ มันก็เลยยังไม่สมบูรณ์นักในส่วนของการนำมาใช้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันสมบูรณ์เนี่ยมันจะเป็นประมาณอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะปรับไปอยู่ในส่วนของ เอา Quick Start ก็ได้นะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับ จากนั้นผม F12 เห็นไหมครับปุ่มจริงๆของเขามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อเราคลิกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น scroll นะครับ ให้เราสามารถเข้าไปสู่เมนูต่างๆได้นะครับ โดยผ่านที่ปุ่มการคลิกที่ด้านบนมุมขวาแบบนี้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้เซตอะไรนะครับดังนั้นมันก็ยังอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าเราเอามาแนะนำการใช้งานคร่าวๆให้กับเพื่อนๆก่อนนะครับ ดังนั้นตรงส่วนเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าเรานำไปใช้กับ template ไหนนะครับ ก็ให้ดูความเหมาะสมของทั้งในส่วนที่เป็นเรื่องของโทนสี ฟอนต์นะครับหรือเรื่องในส่วนของรองรับการแสดงผลในมือถือต่างๆนะครับว่ามัน match กับตัว template ของเราหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามัน match หรือว่ามันใช้งานได้เนี่ยรูปแบบมันก็จะเข้ากันกับตัว template แบบนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดที่มากกว่าเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าในส่วนนี้ผมมีขีดค่าอันเนี้ยเป็นการปรับเฉพาะกิจหรือพูดง่ายๆว่าผมเป็นการปรับเพิ่มเติมเข้าไปเองในส่วนของ GRUE Menu ใน template ใน extension ที่ติดไปในตัวรักเรียนเว็บคิดนะครับดังนั้นมันก็จะมีลูกเล่นที่มากกว่าเพียงแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าถ้าเกิดว่าเข้าใจเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวยังไงมีโอกาสอาจจะอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของการปรับลูกเล่นต่างๆของ The GRUE Menu อีกทีหนึ่งแต่วันนี้เอามา ให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าเมนูพื้นฐานง่ายๆ ที่เรานำมาใช้ในเรื่องของเมนูนะครับก็จะมีตัว GRUE Menu เป็นตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจโอเคก็คร่าวๆสำหรับตัว GRUE Menu ก็มีเท่านี้นะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไร สามารถนำไปปรับใช้ในเรื่องของเว็บไซต์ของเพื่อนได้อย่างง่ายดายนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับ The GRUE Menu นะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจในการใช้งานก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าผมรู้เนี่ยผมก็จะรีบตอบให้ถ้าเกิดอันไหนเป็นสาระที่สำคัญก็อาจจะมาทำเป็นคลิปเพิ่มเติมอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจอีกทีหนึ่งโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมสวัสดีครับ